สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมคาเฟ่นะครับที่เปิดใหม่นะครับ อยู่ใน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนั้นเป็นรูปทรงที่สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับแล้วก็เข้าไปดูด้านในนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าของลาบล็องพ้อยท์นะครับที่เป็นคาเฟ่ ที่เปิดใหม่นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่ติด ถนนนะครับ ถนนสระบุรีหล่มสักนะครับ ท่าน ผู้ชมนะครับที่ขับรถผ่านมาเส้นทางนี้นะครับก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เขาก็จะมีบันไดขึ้นนะครับเป็นระดับประดับด้วยดอกไม้นะครับ อยู่ตรงทางเดินนี้นะครับโอ้โหอย่างสวยงามมากเลย นะครับลาบล็องพ้อยท์ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่นะครับแล้วก็ร้านอาหารนะครับ ที่เปิดใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าผู้ชมนะครับได้เข้ามา เที่ยวพักผ่อนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้อากาศดีสดใสแสงแดดจ้านะครับแต่ว่าก็มีลมแรงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมทางด้านฝั่งที่เป็นขวามือก่อนนะครับ จากที่เราเดินเข้ามา ที่ป้ายร้านนะครับลาบล็องพ้อยท์ทางด้านขวามือนะครับ เขาก็จะมีเป็นสะพานทางเดิน2ทางนะครับสามารถที่จะเดินแล้วก็วนกลับมา ได้เลยนะครับตรงบริเวณนี้ก็เป็น อีกที่หนึ่งนะครับที่เขาปลูกต้นไม้ไว้นะครับให้เราได้เดินชมความสวยงาม ของลาบล็องพ้อยท์ที่อยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ ส่วนบริเวณ ด้าน นี้นะครับก็อยู่กับติดกับบรรยากาศของทุ่งนาเลยนะครับกับภูเขาที่อยู่ล้อมรอบอยู่ทางด้านนู้นนะครับความสวยงามของ ลาบล็องพ้อยท์นั้นนะครับเขา โอ้โหสร้างได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ อยู่ใน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีที่นั่งให้เราได้นั่ง หลายมุมหลายจุดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบๆด้านนอกหรือว่าบริเวณด้านในนะครับลาบล็องพ้อยท์นะครับ คาเฟ่แอนด์ร้านอาหารนะครับ ลาบล็องพ้อยท์นะครับเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลาตั้งแต่2โมงเช้าจนถึง2ทุ่มนะครับ ถ้าเป็นวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเปิดตั้งแต่2โมงเช้าจนถึง3ทุ่มนะครับ นี่บริเวณด้านในนะครับเป็นบริเวณที่กว้างโล่งมากเลยนะครับกับบรรยากาศ ส่วนบรรยากาศนะครับที่อยู่ด้านนอกรอบๆคาเฟ่นั้นนะครับก็มีที่นั่ง มีร่ม เป็นบรรยากาศที่ น่านั่งพักผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ ของที่นั่งนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามมากนะครับ สามารถที่จะมองเห็น สวนดอกไม้สวยๆนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนั้น มีสะพาน เดินหลายๆมุมเลยครับ ให้เราได้นั่งถ่ายภาพกันอย่างสวยงามเลยนะครับ ลาบล็องพ้อยท์นั้นนะครับ อาจจะอยู่ห่างจากเมืองเพชรบูรณ์ประมาณนะครับ 20 กิโลเมตรนะครับ โอ้โห สวยงามมาก ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวนะครับ ที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนที่จะไปเที่ยวที่เขาค้อนะครับ ก็แวะผ่านนั่งทานกาแฟทานอาหารกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทาง ไปเที่ยวยังจุดต่างๆของ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บรรยากาศรอบนอกนั้นสวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีมีที่นั่งโอ้โหตอนเย็นๆนะผมว่า ได้บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนากับ ภูเขา ที่อยู่ไกลๆมองเห็น ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ กับบรรยากาศ การดีไซน์ของลาบล็องพ้อยท์นั้นนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ชม ดอกไม้สวยๆตรงบริเวณแห่งนี้ไป เรื่อยๆก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับลาบล็องพ้อยท์ ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่สวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ